แหวนแก้วประกายรุ้งสหชาติร่วมกับปวกเขียวค่ะ เป็นแก้วที่มาจากบ่อโป่งหลวงอำเภอเถินจังหวัดลำปางนะคะ แหวนวงนี้วัดขนาดเม็ดได้อยู่ที่ 1.4 คูณ 1.8 เซนติเมตรค่ะ เป็นแหวนเรือนยูโรสีทองนะคะ ลักษณะเป็นแหวนที่ไม่เล็กและก็ไม่ใหญ่ค่ะ สามารถที่จะสวมใส่ได้ทั้งนิ้วนาง นิ้วกลาง และนิ้วชี้เลยค่ะ แก้วเม็ดนี้นะคะ เป็นแก้วที่ค่อนข้างที่จะพบเจอได้ยากมากเลยค่ะ ที่แก้วประกายรุ้งจะสหชาติร่วมกับปวกเขียวนะคะ และมีอิทธิคุณที่โดดเด่นมากๆเลยค่ะ และอิทธิคุณของแก้วประกายรุ้ง แก้วปวกเขียวนะคะ ที่รวมตัวกันสวยงามและโดดเด่นในเรือนยูโรนี้นะคะ และมีอิทธิคุณที่มีความเชื่อมาแต่โบราณค่ะ ว่าช่วยเสริมเมตตาการเจรจา ปวกเขียวเป็นตัวแทนของความอ่อนโยน ความร่มเย็น มีสุขภาพแข็งแรง อายุยืนยาวค่ะ เหมาะกับผู้ที่ค้าขายพบปะผู้คนเจรจาธุรกิจ ช่วยให้คู่สนทนาเกิดความไว้วางใจ พูดอะไรก็ทำให้คนเชื่อมั่นเชื่อถือนะคะ มีคนรักคนเอ็นดู ใส่แล้วช่วยให้งานลื่นไหลขึ้นมากๆเลยค่ะ แก้วประกายรุ้งเป็นสัญลักษณ์ของความสมบูรณ์ ความรุ่งเรือง และการเปิดทางโชคลาภ คนโบราณเชื่อค่ะว่า ใครได้ครอบครองแก้วที่มีรุ้งอยู่ภายในนะคะ จะเป็นผู้ที่ดึงดูดทรัพย์ เก็บเงินอยู่ ช่วยปิดช่องรั่วของทรัพย์ และเหมาะมากสำหรับคนที่ทำธุรกิจออนไลน์ ค้าขายหน้าร้าน หรืองานที่ต้องมีตัวเลขหมุนเวียนค่ะ และแก้วประกายรุ้งนะคะ ยังถือว่าเป็นแก้วที่เหมือนกับว่าเราได้กราบไหว้ฉัพพรรณรังสีของสมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยค่ะ และอิทธิคุณเด่นๆของแก้วเม็ดนี้นะคะ สหชาติ แปลว่ารวมพลังหลายภพหลายชาติ เป็นเครื่องรางที่เชื่อกันว่าช่วยป้องกันเคราะห์หนักให้เป็นเบา ดูแลจากสิ่งที่มองไม่เห็นและช่วยให้จิตใจมั่นคงขึ้น เมื่อใจมั่นใจนิ่ง การตัดสินใจก็แม่นยำขึ้นตามไปด้วยค่ะ ผู้ที่สวมแหวนวงนี้นะคะ ก็ยังช่วยเสริมบารมี และผู้ใหญ่เมตตาอีกด้วยค่ะ ถ้าหากว่าท่านใดนะคะกำลังมองหาเครื่องรางที่ครบทั้งสวย ครบทั้งมงคลดีๆ นี่คือแหวนวงหนึ่งที่ไม่ควรพลาดเลยค่ะ เพราะแก้วธรรมชาติแบบนี้นะคะ ไม่มีทางที่จะเหมือนกันสักเม็ดเลยค่ะ และยิ่งมีประกายรุ้งชัดเจนขนาดนี้นะคะ ถือว่าเป็นของดีที่มีความพิเศษเฉพาะบุคคลจริงๆค่ะ ถือว่าแหวนวงนี้นะคะ ให้มงคลที่สูงสุดเลยค่ะ ทั้งสุขภาพร่างกายแข็งแรง อายุยืนยาว เรื่องโชคลาภ ทรัพย์สินเงินทองเพิ่มพูน แคล้วคลาดปลอดภัย มีช่องทางโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ ถ้าหากท่านใดค่ะสนใจแหวนวงนี้นะคะ ท่านสามารถที่จะสแกน QR Code บนหน้าคลิป ติดต่อสอบถามได้โดยตรงกับแอดมินเลยค่ะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ